ข่าวดีชาวนาเตรียมเฮกันได้เลยนะคะ เงินประกันรายได้ข้าวงวดที่ 1 ประจำปีการผลิต 2564/65 รัฐสั่งธกส.จ่ายไม่เกิน 9 พฤศจิกายน 64 นี้ค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบุ๋มก็มาแจ้งข่าวดีให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวนาเกษตรกรนะคะ ที่ปลูกข้าวประจำปีการผลิต 2564/65 นะคะ ก็มีการทวงถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ เกี่ยวกับเงินประกันรายได้ข้าวนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวนากันเนาะก็รอคอยนะคะซึ่งราคาปุ๋ยราคาอะไรก็แพงขึ้นไปหมดนะคะ ก็เห็นใจพี่น้องชาวนานะคะ แต่ก่อนไปรับชมนะคะ ว่าจะมีรายละเอียดอย่างไรนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปฟรีๆได้ในทุกๆวันนะคะ และถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยค่ะสำหรับเงินประกันรายได้ข้าวนะคะ ประกันรายได้เกษตรกรปี 3 วันนี้ยังมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดนะคะนายปราโมทเจริญศิลป์ค่ะนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยนะคะ ได้เปิดเผยนะคะว่าเข้าใจความทุกข์ของชาวนาก็ไม่รอช้านะคะ หลังจากที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 64 ที่ผ่านมานั้น ประชุมเสร็จก็รีบโทรหาคุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ทันทีถึงความคืบหน้าการจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวงวดที่ 1 สามารถจ่ายได้ในวันไหนก็จะได้แจ้งให้ชาวนาได้รับทราบกัน วันนี้ชาวนาทุกร้อนใจโทรหาผมทั้งวันว่าเมื่อไหร่จะจ่ายโครงการประกันรายได้ข้าวสักทีผมก็ตัดสินใจโทรสายตรงไปที่มือถืออธิบดีทันที ซึ่งอธิบดีก็ได้แจ้งว่าจะจ่ายงวดที่ 1 ไม่เกินวันอังคารที่ 9 พฤศจิกายน 64 นี้แน่นอนกำลังประชุมคณะทำงานอยู่เมื่อเสร็จการประชุมแล้วอธิบดีก็ได้รับปากนะคะว่าจะทำเป็นหนังสือเวียนให้กับนายกสมาคมชาวนาสามารถแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับชาวนาทั้งประเทศที่เกี่ยวข้าวก่อนในวันที่ 15 ตุลาคมนี้ ก็หวังว่าจะเป็นไปตามที่รับปากไว้ เพราะและตอนนี้ชาวนาก็รอกันทั้งประเทศถ้าเบรกไม่อยู่รัฐบาลก็จะอยู่ไม่ได้ ด้านนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประกันรายได้งวดที่ 1 ลงวันที่ 4 พฤศจิกายน 64 นะคะสำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 15 ตุลาคม 64 จะใช้ราคาเฉลี่ยย้อนหลังระหว่างวันที่ 5 ถึง 14 ตุลาคม 64 โดยได้ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและชดเชยส่วนต่างข้าวแต่ละชนิดดังนี้นะคะหนึ่งเลยก็คือข้าวเปลือกหอมมะลินะคะอยู่ที่ 10,864 บาทต่อตันค่ะ ซึ่งจะได้ชดเชย 4,135 บาทค่ะผมจะปัดเป็นตัวเลขกลมๆเลยนะคะ2นะคะก็คือข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะคะอยู่ที่ 10,407 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 3,595 บาทค่ะ3นะคะข้าวเปลือกหอมปทุมธานี 9,947 บาทต่อตันค่ะ ชดเชยตันละ 1,052 บาทค่ะ4นะคะข้าวเปลือกเจ้า 8,065 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 1,934 บาทค่ะ 5 นะคะข้าวเปลือกเหนียวค่ะ 7,662 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 4,337 บาทค่ะ และเชิญชวนให้กับเกษตรกรชาวนานะคะที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวในปี 64/65 สามารถเช็คเงินเกษตรกรที่ธกส.โอนเงินเข้าบัญชีผ่านแอปพลิเคชัน A-Mobile นะคะทุกคนของธกส.นะคะทุกคนสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาในมือถือได้เลยนะคะใช้ได้ทุกระบบค่ะและส่วนใครที่ไม่สะดวกโหลดแอปนะคะก็สามารถสมัครใช้บริการ BAAC Connect นะคะก็จะได้รับการแจ้งเตือนเงินเข้านะคะของ Line Official ของธกส.นะคะเมื่อเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยนะคะและสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะที่สอบถามกันเข้ามาว่างวด2งวด3นั้นจะได้เมื่อไหร่นะคะตอนนี้ทางคณะรัฐมนตรีนะคะได้มีมติเห็นชอบไปเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 64 กรอบวงเงินจ่ายชดเชยส่วนต่างราคาข้าวทั้งสิ้น 18,000 บาทนะคะประกอบด้วยโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว 64/65 รอบที่ 1 นะคะโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตของผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2564/65 นะคะแล้วก็โครงการคู่ขนาน 3 โครงการนะคะซึ่งอธิบดีกรมการค้าภายในนะคะก็ได้นัดเคาะราคาใหม่ 5 พฤศจิกายน 64 นี้นะคะด้านนายปราโมทเจริญศิลป์นะคะนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยได้กล่าวว่าในวันที่ 5 พฤษภาคมนี้จะเป็นการเคาะประกันราคาใหม่ขอให้ได้ราคาเพิ่มอีกนิดเพราะช่วงนี้ชาวนาต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมค่าปุ๋ยแพงค่ายาแพงนะคะก็หวังว่ารัฐบาลจะเห็นใจแล้วก็จะเข้าใจขอราคาที่เป็นธรรมให้กับชาวนาด้วยนะคะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงของนายกสมาคมชาวนานะคะก็ได้ทำการช่วยเหลือชาวนาเต็มที่นะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะบุ๋มก็มาบอกเล่าให้กับพี่น้องชาวนาได้รับทราบกันนะคะว่าจะมีการเคาะจ่ายวันไหนอะไรยังไงนะคะถ้าเกิดว่ามีความเพิ่มเติมคืบหน้าอย่างไรจะมาแจ้งให้กับทุกคนได้รับทราบกันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สอง